ไม่ต้องใครหิ้วแล้วตอนนี้ไปได้แล้ว จัดโลจัดจัดเลยในหมู่บ้านถ้าเคยจัดก็ไปแหละ ไปสัมผัสตรงนั้น แต่ก่อนนั้นไม่ได้ พอมาจัดพอตัวเองดูจากตัวเองผ่านแล้วก็เคยแนะนำให้ญาติ แนะนำให้ญาติเขากินคนที่มีโรคประจำตัว แต่จัดแบบเป็นเซตค่ะ ไม่ไม่ไม่จัดกล่องเดียวไม่จัดค่ะ แต่ต้องจัดออกมาเป็นชุดทำยังไงก็ได้กินแล้วต้องหาย คนหนึ่งคนคนหนึ่งต้องไปเป็นเซตเซตหนึ่งสามกล่องสี่กล่องก็ต้องไปพร้อมกันค่ะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้ คนอยู่ในครอบครัวเราผ่อนก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเออทุกคนหายหมดเลยค่ะ ผ่านไปประมาณสิบครอบครัวแล้วตอนนี้ แต่ว่าใช้เวลาประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนะ ไม่ไม่ได้กินแล้วหายเลยไม่มีค่ะสามเดือนสี่เดือนจนกว่ามันจะหาย
สามเดือนสี่เดือนก็คุ้มนะครับ ดีกว่าไปทานยานะครับไปหาหมอใช้หมดเยอะกว่านี้
ค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่อยู่ต่อมาก็กินกาแฟ กินกาแฟเล่นๆกับเมตาคูนอ่ะ ไปเบาๆ
อ่า กินเล่น
กินเล่นๆแต่กินทุกวัน กินทุกวันแต่กินเล่น
ๆตอนนี้เป็นนักธุรกิจระดับอะไรนะครับ
ค่ะ
ระดับอะไรแล้ว PM อะไร
PM สี่ค่ะ
PM สี่ครับโอ้มีรายได้วันละสองหมื่นนะครับ PM สี่เดือนละล้านสองนะครับอ่าจากสินค้าเนี่ย
ได้ได้จริงๆด้วยค่ะ บริษัทให้จริงๆห้าวันก็เข้าจ้ะ
อืมเงินเข้าทุกกี่วันครับ ห้าวันตีห้าครึ่งนะครับ เงินเข้าแล้วนะครับ
เข้าแล้วอาคืนก็ส่งแบงค์มาเลย
อืม ทุกวันนี้มั่นใจมาก
มั่นใจค่ะ
นะครับถึงนะครับนำผลิตภัณฑ์พร้อมมิตรมาที่นี่
แต่ว่าเราต้องทำจริงด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เราต้องไปหาลูกทีม ต้องไปหา คนที่ก็ป่วย แต่คนที่ไม่ป่วยเขากินไปทำไมอ่ะ แต่คนป่วยมีเยอะนะ จังหวัดพัทลุงมีเยอะ แต่ว่าคนไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้กินทำไม
กินได้ครับคนไม่ไม่เป็นไรก็กินได้นะครับ เพราะ
อ่า
มีสองรูปแบบนะครับ ก็คือคนที่อยากมีสุขภาพดีกับคนที่มีอยากรายมีรายได้ครับ
ค่ะคนป่วยอะกินคนป่วยต้องดูแลตัวเองแต่คนคนป่วยก็บอกว่าไม่แพงนะก็บอกว่าไม่แพงคนที่ก็ป่วย
ครับ
แต่ว่าจัดไปประมาณคนหนึ่งชุดนึงก็รู้แล้วว่าเขาก็โอเคแล้ว
อ่าแค่ชุดหนึ่งก็เห็น
แต่แต่ไม่ให้กินตัวเดียวนะพี่จะจัด
อ่าจัดเป็น
ของพี่อันนั้นไม่ว่าโรคอะไรพี่ต้องใช้ตัวนี้ก่อน
อ่า GS ล้างก่อนนะครับล้างพิษ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
อาทิตย์หนึ่งกินเจ็ดวันกินให้ติดกันเลย กินทุกวัน แต่กินพร้อมกัน ในโรคที่เขาเป็นนั้นต้องกินทุกวันถ้าเป็นเบาหวานนะ
อ่าเบาหวานก็ต้องเป็นเมตาฟู้ด
อย่างแก แม่แม่ แม่พี่เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีนะแกก็น้ำตาลสูงสามร้อยกว่า มอก็ตรวจไม่ลดเลย ให้กินตัวนี้กับกาแฟนะ มันลดเฉพาะ
เมตาฟู้ดกับกาแฟ
น้ำตาล มันลงตัว แต่ว่าไอ้ความดันไม่ลด
อืม
พอใช้วากาเมะกับตัวนี้เข้าไป
วากาเมะกับเซซามีเพิ่มเข้าไป
ลงค่ะลงตัวเลย มันโอเค แต่ตอนนี้แกไม่เอาแล้ว แกกินตัวนี้ด้วย ตอนนี้แกขึ้นรถบัสไปไหนได้แล้วนะ ไปทำบุญกับเพื่อนได้แล้วสี่ห้าปีที่ผ่านมาแกอยู่แต่บ้าน
เออสุดยอดปรบมื อ
วันก่อนก็พาไปไปไปบ้านหลานสะพ้ายนะที่กงหลาแถวบ้านอาชานั่นแหละ บ้านก็สูงมันเวมากเลย บอกว่าแม่ไม่ต้องขึ้นมานะ รู้รู้แกต้องถึงแล้ว ถึงแล้ว สุดยอดนะคะ แต่แม่แกไม่ได้รู้เรื่องราคานะ ถ้าลองแกไม่รู้ เอาแต่เยื่อมันไปให้แก แต่ถ้าเห็นตรงนี้ไม่รู้กินไหม
ผมว่ายังไงก็กินนะครับ กินแล้วดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องกินนะครับ
ดีค่ะดีมากค่ะ กินเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ ดีกว่าไปให้หมอนะครับ
แต่แต่ที่แกชอบแกชอบกาแฟเนาะชอบกาแฟ ตั้งแต่แกเด็กๆแกบอกว่าแกกรีดยางแกกินกาแฟประจำอ่ะ แต่ตอนนี้แกไม่กินแล้วกาแฟโน้นกับกาแฟนี้แหละ
อ่า สุดยอดครับสุดยอด
ค่ะ แต่ถ้าเมื่อเหมือนคนที่เป็นต่อมลูกหมากนะใกล้รีบๆกินแล้วมีตัวนี้ อ่า
ก็ตัวนี้
ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย แต่ว่าถ้าให้ดีเยอะก็นี่คู่มันค่ะสองตัวนี้ก็ต้องกินไปรักษาเซลล์มะเร็งด้วยค่ะกินครบเซตเลย แต่ว่าเมื่อเมื่อตะกี้มีน้องก็มากับซิปแล้วนะก็มาจากโคกโพบอกว่าพี่เดี๋ยวก็มาเอาที่บ้าน วันนี้น้องไม่ได้พาตังมาว้าวไม่เป็นไรเมาได้เลยจ้าก็วันนี้นะขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแขกทุกคนนั่นแหละ ทีมงานทีมงานที่มาร่วมงานที่เชิญมาเองนั่นแหละทั้งๆที่พี่ก็เชิญมาด้วย ทุกคนเป็นบริษัทพร้อมมิตรทั้งหมดทั้งใหม่ทั้งเก่าอะนะขอบคุณท่านประธาน ท่านรองประธาน ขอบคุณทีมงาน แล้วแล้วแล้วมีใครต่อคะจินตนาเหรอ อ๋อท่านประธาน.